สวนเมล่อนละออฟาร์มเนี่ยเขาไม่ได้มีเฉพาะเมล่อนนะเขามีโคกหนองนาด้วย แล้วก็คลองไส้ไก่เขาอะปลูกบัวไว้ ริมริมคลองก็มีนกมาทำรัง นกกระจาบสีทองมาทำรังหลายรังเลยแหละ น่ารักจริงๆร้องจิบจับจิบจับเต็มไปหมด แบบเนี้ยน่าดู
เห็นรังนกกันใช่ไหม เนี่ยรังนกแบบเนี้ย นกกระจาบสีทอง เขามาทำรังอยู่ริมโคกหนองนาเรา มันก็ใกล้ๆกับแปลงเมลอนเนี่ยแหละ ใกล้กันตรงเนี้ย ทำเยอะอยู่นะ มันเป็นนกกระจาบตัวสีเหลืองๆอ่ะ สีเหลืองสวยใช่แหละ ตัวผู้เขาจะทำรังไว้ก่อน ปกติตัวผู้เขาจะทำรังเหมือนชิงช้า วันนี้เราจะลองมาดูว่า ผักสลัดเราอะไปถึงไหนละ
หลังจากปลูกมาได้ สามถึงสี่ วันนะอาจแปลงเนี้ยมีเป็นมีตาย
แปลงผักสลัดเราอะ บางหลุมตาย บางหลุมก็รอด ตอนนี้ก็อากาศร้อน ก็มาเช็คดูว่าแปลงผักสลัดอ่ะมันจะมีรอดมีตายอะไรประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะรอดนะนะ แต่ความเจริญเติบโตถามว่าโตขึ้นไหม จากวันที่ปลูกวันนี้เป็นวันที่สี่เอง โตขึ้นพอสมควร นะอย่างต้นนี้ อันนี้ต้นที่โตนะ ก็น่าจะได้กินอยู่นะ แปลงสลัดแบบเนี้ย แถวเนี้ยนะผสมอยู่สองอย่างก็คือ green กับ red cos red cos ก็ยาวพอสมควร คิดว่าอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน น่าจะได้เริ่มตัดแล้วล่ะ ผักสลัดเนี่ยมัน สี่สิบห้า วัน อันเนี้ย ได้ประมาณ สี่ถึงห้า วันแล้ว แล้วก็ตอนเพาะอีก สิบ วัน ก็อีกประมาณ สามสิบ วันน่าจะได้กินกัน สามสิบ วันข้างหน้าวันนี้วันที่สามใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละ น่าจะได้กินผักสลัดแล้วล่ะ ถามว่าที่ละออฟาร์มอ่ะ ปลูกผักสลัดบนดิน ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะมันอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ ถ้าใครอยากจะกิน หรืออยากเห็นมาได้ละออฟาร์ม
รอกินกันนะ ละออฟาร์ม